แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน้าสิบสี่ ข้อสาม แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้การหาร การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ โดยใช้การหารในที่นี้เราจะใช้การหารสั้นนะคะ ข้อหนึ่ง ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ นำจำนวนเฉพาะที่หาร ยี่สิบ ได้ก็คือ สอง สองคูณสิบ เป็น ยี่สิบ นำจำนวนเฉพาะที่หาร สิบ ได้ก็คือ สองคูณห้า เป็น สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สองคูณสองคูณห้า นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ